หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาซื้อนมบิทาเก้น 1 ขวด แล้วก็ กาแฟ 1 ขวดนะครับ ตอนคิดเงินน่ะทางพ่อค้าเองเขาก็บอกว่า 10 บาท บวกอีก 25 บาท ก็คือ 35 บาท ผมก็เลยให้เงินไป 40 บาท แล้วเขาทอนมา 5 บาท แต่ทีนี้รู้สึกไม่สบายใจ พอขึ้นมาบนรถปุ๊บ ปรากฏว่าตอนหยิบกาแฟขึ้นมาดื่มอะครับ กาแฟแบรนด์บอสนะครับของ Suntory นะครับ เห็นว่าราคาของกาแฟขวดนี้ครับมันอยู่ที่ 25 บาท แล้วโดยปกติแล้วอะครับ เวลาที่ไปซื้อเนี่ยจำได้ว่าขวดนี้ นมบิทาเก้นอันเนี้ยครับ มันจะราคาอยู่ที่ 25 บาท พอยกขึ้นดื่มปุ๊บ มันรู้สึกมันไม่สบายใจ ก็เลย คิดว่าเอ๊ะเขาน่าจะต้องคิดเงินผิดแน่ๆเลย มันจะต้องเป็น 25 บวก 25 มันก็ต้องเป็น 50 ถูกไหมครับ ก็เลยเดินกลับไปที่ร้านอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ ซื้อกับทาง เจ้าของร้าน ทีนี้จะบอกว่าเจ้าของร้านที่ขายที่คิดเงินรอบแรกอะครับ เป็นชายสูงอายุนิดนึงนะครับผม พอกลับไปอีกรอบหนึ่งก็เจอลูกสาวเขา ลูกสาวเขาก็ถามว่าพ่อเมื่อกี้คิดเงินลูกค้ายังไงเขาก็บอกว่า เขาคิดอันเนี้ย10 บาท อันนี้ 25เอ้ยอันนี้ 25 อันนี้ 10 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ 35 เขาก็เลยทอนมา 5 บาท ซึ่งลูกสาวเขาบอกว่าไม่ใช่พ่อ อันเนี้ยมัน 25 อันนี้มัน 25 เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดรวมทั้งหมดเนี่ยมันต้องเป็น 50 บาท ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย คืนเงินให้เขา 5 บาทที่เขาทอนเมื่อกี้ก่อนหน้าเป็น 40 บาท แล้วหลังจากนั้นผมก็ให้เพิ่มอีก 10 บาทนะครับ เวลากินรู้สึกว่ามันไม่สบายใจจริงๆนะครับ กับการที่เราเองรู้ว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรผิด มันต้องผิดสิ มันต้องผิดนะครับ ก็เลยย้อนกลับไปหาเขาแล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวดีๆนะครับผมสำหรับคนที่เป็นเจ้าของรถ Ford Ranger นะครับ